โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่น Vintage นะครับ อ่า ก็จะเป็น Megacolony เช่นเคยนะครับ อ่า ก็จะเป็นสาย Machining นั่นเองนะครับ อ่า ก็จะเป็นสายที่ ในต้องบอกว่าภาคแรกมัน เล่นไม่ค่อยได้นะครับ คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่ามันเล่นยังไม่เก่งมาก เท่าภาค เอ่อ ประมาณ จริงๆมันเริ่มเล่นได้แบบเริ่มโหดๆหน่อยก็ อ่า ภาคสองนะครับ แล้วก็มาโหดจ๋าเลยก็ภาคสามเนี่ยแหละ ใช่ ภาคสามนี่คือฝันร้ายเลยอะผม ตอนนั้นผมเคยเล่นกับเพื่อนใช่ไหม เออ ผมรู้สึกว่า ผมเกลียดเมกามากเลย ภาคสาม มันเก่งแบบ มันเก่งจนเวอร์มากเลย อ่า โดยสายของ Machining นะครับ ก็จะมีตัวติดชื่อ Machining มา กระจึงหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ Riser เลย เพราะว่าภาคแรกมันยังไม่เน้นเยอะนะครับ อ่า โอเค ในส่วนนี้ผมขออธิบายแค่ตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าโครง deck ก็ค่อนข้างจะเหมือนกับ deck ก่อนๆเลย อ่า ไปที่ตัวเริ่มกันก่อน เป็น Machining นะครับ อ่า มี Text Auto เมื่อใบนี้เข้าช่อง rear เราเลือก rear guard หนึ่งใบนะครับ ที่ติดชื่อ Machining ในชื่อการ์ดทำการลุก อ่า แล้วก็ Machining ตัวเกรดหนึ่งนะครับ อ่า text text ของมันก็ค่อนข้างจะเก่งนิดนึง เอ้ย เลื่อน อ่า โดยเทคนะครับ เมื่อใบนี้เข้าช่อง van หรือ rear นะครับ อ่า ถ้าเรามี unit clan Megacolony ที่มีคำว่า Machining ในชื่อการ์ดและอยู่ใน soul unit นี้ power บวก สามพัน จนจบ turn อ่า ก็คือขอแค่มี Machining อยู่ใน soul นะครับ ตัวนี้ก็บวก สามพัน เลย เพราะงั้นเราก็ต้องเก็บ Machining อะไรสักตัวหนึ่งอะให้อยู่ใน soul เพื่อให้เอเทคพวกนี้ เกิดได้เต็มที่ในช่อง rear guard นะครับ อ่า เทคไอตัวนี้ก็เหมือนกันเลย แต่แค่ว่าเป็นเกรดสองนะครับ อ่ะ ตัวสำคัญอยู่ที่ตัวนี้แหละ เป็น Machining ตัวเกรดสามนะครับ อ่า เทค เมื่อใบนี้เข้าช่อง van อ่า เราสามารถเลือก clan Megacolony นะครับ ที่ชื่อ เอ้ย ไม่ใช่สิ ที่ติดชื่อ Machining ไม่เกินสองใบจากใน soul ของเรานะครับ อ่า แล้ว call ตัวเหล่านั้นลงช่อง rear guard ในสภาพนอน แล้วก็ unit นี้นะครับ ได้รับ power ตามค่าผลรวม power พื้นฐานของ unit ที่ถูก call มาด้วยความสามารถ นี้ทั้งหมด จนกระทั่งจบ turn อ่าก็คือ มันจะ call Machining มาสองตัวใช่ไหมในสภาพนอนใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็จะเอา base base pure ๆของมันเลยนะอ่าอย่างเช่นตัวนี้ เก้าพัน ตัวนี้ เจ็ดพัน อย่างเงี้ย สมมติ call สองก็เอา เก้าพัน บวก เจ็ดพัน เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน อ่าก็จะเอาพลัง หนึ่งหมื่นหกพัน มาบวกให้ Vanguard นะครับ อ่าแต่ถ้า call ใบเดียวก็ อ่าอย่างเช่น call ใบนี้ก็เอาพลัง เก้าพัน มาบวกให้ใบนี้ครับ อ่าก็จะเป็นใบที่ เสริม rear ได้แล้วก็ พลังแรงนะครับ อ่าแต่ว่า Machining ที่ call ลงมานั้นจะอยู่ในสภาพนอน เพราะงั้นถึงต้องมีตัวนี้นะครับเข้ามาช่วย เพราะว่าเทคใบนี้บอกว่าเลือก Machining ทำการลุก อ่าก็คือจะ combo กับใบนี้เลย อ่าใบนี้นะครับก็จะเป็น Mega Blast ของ Mega Colony นะครับ อ่าใส่มาสองติดไว้เพื่อ เผื่อเรา soul charge ได้ Machining ครับแค่นั้นแหละไม่มีเหตุผลอะไร อ่า auto van ครับเมื่อเริ่มช่วง main phase soul charge หนึ่งแล้วก็ตัวนี้บวก สองพัน จนจบ turn อ่าแล้วก็ Active Van Rear นะครับ Mega Blast Soul Blast แปด Counter Blast ห้า อ่า rear guard ของคู่แข่งทุกใบนะครับ จะไม่สามารถลุกได้ในช่วง stand phase ถัดไปของคู่แข่ง อ่าก็คือผนึก rear guard คู่แข่งเลย ถ้าอยาก ถ้าอยากเอ่อลง rear guard แล้วตีได้ก็ต้อง call มาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงเราไม่ได้เน้น Mega Blast เท่าไหร่นะสำหรับ deck Machining โอเคครับไปพบ gameplay deck Machining กัน อ่ะโอเคครับเราเริ่มหลัง อืม ก็ไม่แย่นะแต่ไม่มีเกรดสามว่ะ อ่านี่ไงมาละ
スタンドアップ、ヴァンガード。
อ่าถึงจะไม่ใช่ Machining ก็เถอะ
私のターン、ドロー。ライド。
แต่ก็สำหรับภาคแรกนะครับก็ดีกว่าหลุดเกรดสามนะเพราะว่า
能力発動。
ถ้าหลุดเกรดสามนี่โอ้โห
スペリオルコール。
เราแทบเสียเปรียบอะ
ターン終了。
เพราะว่าภาคแรกมันไม่มีหรอกนะคำว่ากักเกรดอะ ถ้าเราหลุดนี่มันซ้ำเลยอะ อ่า ride เป็น Machining ครับ อ่าบวกอีก สามพัน แล้วก็ call อะไรไม่ได้แล้ว ช่างมัน ตี van
ノーガード。
โอเคครับฮิวฟรีแต่ไม่เป็นไร อ่าก็โอน van ไปครับ
ダメージチェック。私のターン、ドロー。ライド。ヴァンガードを攻撃。
ฝั่งนู้นหมื่นสี่แต่เราไม่การ์ด เพราะว่า
ドライブチェック。
เพิ่งเริ่มเกมมาไม่ต้องการ์ดก็ได้
ダメージチェック。
เช็ค อุ๊ย พี จี
ターン終了。
僕のターンだね。
เพื่อนผม
ドロー。
จัว อืม
ライ
อ่า แล้วเป็น Machining
スキル発動。
บวก สามพัน ครับ
パワープラス。
อ่า ตีแวนเข้าแล้ว แล้วก็เทศกาลแห่
コール。コール。
อ่า เทคไอ้นี่นะครับ เห็นการ์ดทุกใบของคู่แข่งนอนก็บวก สามพัน เอาแวนสัตว์สดก่อนเพื่อได้ฮิว
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
แล้วก็ต้องหวังว่าคู่แข่งจะไม่ตกทิกนะ เพราะว่าถ้าตกทิกเราก็ตีไม่เข้าสักข้าง
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ไอ้เชี่ยมันฮิวอีก
パワープラス。
สวยแล้ว
ターンエンド。
อ่ะไม่เป็นไรครับ
スタンドアンドドロー。
ถือว่าแห่พลาดก็จบ turn ไปตามระเบียบ
ライド。
เอ่อ ฝั่งนู้น ride เป็นชื่ออะไรวะ
コール。コール。
กิก้าเล็ก
能力発動。パワープラス。能力発動。
โอ้โห มันคอทับเพื่อเอาเทคอย่างนี้เลยเหรอ
コール。能力発動。スペリオルコール。
อ่าก็เป็นเทคนิคของ
能力発動。
ทาจิคาเซะแต่ละคนนะครับ ก็บางคนก็อาจจะแบบ
パワープラス。
เออ ไม่ใช่เทค retire มันไม่ทันใจอะไรอย่างเงี้ย
ヴァンガードを攻撃。
คอทับแม่งเลย แวนมันสองหมื่นว่ะ อ่ะ ปล่อยก่อน
ノーガード。ダメージチェック。
อุ๊บ โอ้โห Machining
ヴァンガードを攻撃。
เอาโอเคครับ ปล่อยเพราะมันแรงมาก
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。スタンドトリガー。
โอ้โห
パワープラス。
สวยแล้ว
ダメージチェック。
ヴァンガードを攻撃。
โห แดมไหลแน่ อ่ะ เสร็จ
インターセプト。
น่าจะเอาจริงๆนะ เรื่องการผนึกเรียกการของเมกาโคโลนีเนี่ย ไม่ค่อยทำอะไรทาจิได้นะเพราะว่า
ヴァンガードを攻撃。
ถ้าเราสั่งมันนอนใช่ไหม มันก็คอทับแม่งเลยจบอะไรเงี้ย แล้วบางตัวคือคอทับแล้วก็เกิดเทคนะครับ ตอนนี้ ต้องเสพก่อน เพราะว่าเราสามแดมแล้ว
インターセプト。
ターン終了。
僕のターンだね。
เทิร์นผม
ドロー。
จัวจัวได้ พี จี ขอบคุณ อ่ะแล้วเป็นใบนี้ก่อนแล้วกัน
ライドだ。
เพราะว่าเราใช้ไอ้นั่นไม่คุ้มนะครับ ไอ้ Machining เกรดสาม
スキル発動。
เพราะว่ามันหนึ่งแดมเอง สั่งหนึ่งใบห้ามลุก ไอ้นี่แล้วกัน
コール。
อ่า เพราะว่าการ์ดคู่แข่งทุกใบอยู่ในสภาพนอนครับตัวแวนการ์ดเลยบวกอีก
ヴァンガードにアタック。
สามพัน
ノーガード。
ドライブチェック。
โอ้ย เยอะไปแล้วพี่
ドライブチェック。
โอเค critical trigger คีย์แวนแล้วก็
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
พลังเลีย
パワープラス。
ダメージチェック。ドロートリガー。
อุ้ย trigger อีกแล้ว
パワープラス。
ถ้ามันอีก trig หนึ่งผมตีไม่เข้าแล้วข้างเนี้ย
ダメージチェック。
อ่าไม่ใช่
ヴァンガードにアタックだ。
อ่ะตี van
ノーガード。
ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เพราะว่าถ้า
被害甚大。
ถ้าตีเรียมันสักข้างหนึ่งเนี่ยมันใช้เทคได้นะ
ダメージチェック。スタンドトリガー。パワープラス。
ターンエンド。
私のターン。ドロー。コール。
อืม เลือกคออย่างนี้เลย
能力発動。
อ่า ก็เป็นสไตล์ของบอทนะครับ แต่ว่า
スペリオルコール。
ตอนผมเล่นผมไม่ได้ทำอย่างนี้นะ
能力発動。
อ่า ทีทาย อืม ฉลาดเว้ย
能力発動。パワープラス。能力発動。パワープラス。能力発動。
โอ้โห แบบยาว
パワープラス。能力発動。
อ่า เด้งขึ้นมือ
コール。
แล้วก็คอมาใหม่
ヴァンガードを攻撃。
อ่ะ ลองปล่อยดูครับ เผื่อได้ทิก
ノーガード。
จะได้กัดง่าย
ダメージチェック。
ไม่ใช่
ヴァンガードを攻撃。
อ่ะ ป้องกันด้วย ฮิลทิกเกอร์ เป็นสองไดครับ
ガード。
ドライブチェック。スタンドトリガー。
นี่ โอ้โห มันใช้ได้สแตนโคตรบ่อยเลย
パワープラス。ドライブチェック。ヴァンガードを攻撃。
อันนี้เสร็จก่อนแล้วกัน
インターセプト。
ヴァンガードを攻撃。
โอ้สวยแล้ว ป้องกันเหรอ อ่าป้องกันก็ได้ เพราะว่ายังเบาอยู่นะครับ จั่วมาเป็นฮิลนี่ร้องไห้เลย
ターン終了。
เชิญผมจั่วจั่วมาเป็นคีว่ะ อ่าคงต้องไล่แล้ว เพราะว่าเรียเราโบนะครับ สกิล อ่านี่แล้วกัน ข้อ อ่าบวกอีกหมื่นสี่ครับ ก็เก้าพันบวกห้าพัน อ่าเทคเพิ่มเติม อ่าบวกสามพันครับ แล้วก็เทคตัวเกรดศูนย์ แมชชีนนิ่ง จับลุก ตีแวนเลยสองสี่
ガード。
สองได้ โอ้ชิบหายแล้ว อย่างนี้จะ ไปหวันไหมนี่ เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว เดินหน้าทำไงดี อืม ฮิวเราในกองยังเยอะ ถ้างั้นตัดเลียมันดีกว่า
ノーガード。
อ่า เพราะว่าตัดข้างนี้ไม่คุ้มนะ
私のターン、ドロー。
ก็เลยตัดข้างนู้นไป
能力発動。能力発動。パワープラス。能力発動。
เอ๊ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันรีไทายจากอะไร
能力発動。パワープラス。
อ๋อ
コールコール。能力発動。
โอเค
能力発動。パワープラス。
อ๋อ เป็นท่าปั๊มพลัง เออผมไม่เคยรู้เลยเนี่ย
能力発動。
มันใช้ท่าแบบนี้ได้ด้วย
パワープラス。
เพราะว่าผมคิดว่าจำไรนี่คือ
能力発動。
พอเราไม่ได้จำปุ๊บก็ไม่มีประโยชน์อ๋อ
コール
มันใช้อย่างนี้ไง
コール。ヴァンガードを攻撃。
อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะว่ามันเป็นคอร์ส แต่ว่าเงื่อนไขเราเป็นแวนเกตสองก็เลยเท่ากับไม่มีเทคอะไรเกิดก็เลยบึ้มได้เรื่อยๆ โอเค เก็ต แต่ตอนนี้คือผมจะไปหวันแล้ว เพราะงั้น พี จี ก่อน
ドライブチェック。ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้โห ฮิวทิกเกอร์อีก
パワープラス。
อย่างนี้เปอร์เซ็นต์ปิดผมก็น้อยลงอีก
ヴァンガードを攻撃。
อ่ารับก็ได้
ノーガード。まだだ。ダメージチェック。
ターン終了。
僕のターンだね。ドロー。
ตัว อ่ะไลท์อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ライト。
จะไลท์ไม่คุ้มนะครับเพราะว่าคู่แข่งอาจจะปล่อยได้เพราะว่าแดมเขาสาม
スキル発動。
แต่ช็อตนี้ก็ต้องขอใช้หน่อย เอานี่แล้วกัน
スペリオルコール、
อ่าคอมาในสภาพนอนแล้วก็แวนบวก
パワープラス。
เจ็ดพัน
スキル発動。
เสียดายไม่มีแมชชีนนิ่งตัวจับงัดนะครับ
パワープラス。
ไม่ได้ใส่มาเยอะเท่าไหร่
コール。
ข้อ
スキル発動。
ใช้เทค อ่าห้ามลุก
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน
ノーガード。ダメージチェック。
อ่าโอเค สี่แดมแล้วใช่ไหมต้องการแน่นอน
ヴァンガードにアタック。
ガード。
ドライブチェック。
ขอฮิวหน่อยดิ เออนี่แหละสั่งได้เว้ย
ヒールトリガー。
โอ้ต่อชีวิตผมได้อีกนิดนึงนะครับ อ่ะโอนเลียดีกว่า
パワープラス。ドライブチェック。
อ่าได้อยู่
ヴァンガードにアタックだ。
ตีแวนครับหมื่นเก้า
ガード。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。ヴァンガードを攻撃。
อืมยังไงดีวะ แล้วก็เสพเหรอ อันนี้มันห้าพัน โอเคเซฟก็ได้ อ่ะมิดครับ สองไดก็ไม่เข้า
ガード。
แต่อย่าได้ฮิวอีกเลยไม่งั้นผมเหนื่อย
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห น่ากลัวว่ะคีดอกแรก
クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。ターン終了。
僕のターンだね。
เดินผม
ドロー。
จัว อ่า คอไปครับ เพราะว่าการ์ดทุกใบของคู่แข่งอยู่ในสภาพนอนก็เลยบวกอีก สามพัน นั่นเอง แล้วก็ คอโด แล้วก็ตีซดแม่งเลย
ヴァンガードにアタックだ。
หมื่นหก โอ้โห แม่งใหญ่
ガード。
ドライブチェック。
ขอคีย์สักหน่อย อ่าดอก็ได้โอเคอยู่
ドロートリガー。パワープラス。
อ่า โยนพลังให้เรียกการ์ดครับ ข้างไหนก็ได้
ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。
อ่ะตีแวน หมื่นหก
ガード。
โอ้โห คีย์เน้นๆ
ヴァンガードにアタックだ。
อ่ะอันนี้สองสอง ไม่น่ากาดหรอก
ノーガード。うう、ダメージチェック。
โอเคครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร เทิร์นหน้าน่าจะปิดได้แล้ว
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
แต่ถ้าผิดพลาดก็ตามนั้นแหละ
能力発動。
อ่า นี่ สกิลนี่แก บึ้ม
能力発動。パワープラス。
อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย ว่ามันทำแบบนี้ได้
能力発動。パワープラス。能力発動。
อ่า แล้วก็คาตบาร์เด้งขึ้นมือ
コール、コール。
โอ้โห
能力発動。
ใช้แดมแบบคุ้มๆ
パワープラス。能力発動。コール。能力発動。
อืม อืม น่าสนนะเนี่ย
能力発動。パワープラス。
อ่า แล้วก็บัฟใหญ่เลย เพราะกาเล็กเห็น
能力発動。パワープラス。
เห็นโดนเชือด
コール。ヴァンガードを攻撃。
โอ้ แต่บัฟมาตั้งนาน พลังหมื่นห้า อ่ะ เห็นแก่ความพยายามผมให้ พี จี เลย
スキル発動。
อ่ะ perfect guard ครับ
完全ガード。
ドライブチェック。
อ่ะ พี จี
ドライブチェック。ヴァンガードを攻撃。
ป้องกันโด
ガード。
เอ้ย เราสีแดงนี่หว่ากันทำไมวะ เออแต่ไม่เป็นไร
ターン終了。
僕のターンだね。ドロー。
อ่ะ ขออนุญาต เอ่อ ข้างไหน ค่าเท่ากันงั้น ครั้งนี้แล้วกัน
スキル発動。
อ่ามีแม็กชินิ่งครับ
パワープラス。
ในโซบวก สามพัน อ่า เป็น สองหนึ่ง แล้ว เอาแวนสาดสดก่อนเลย
ヴァンガードにアタックだ。
หมื่นหก อ่า ฝั่งโน้นปา พีจีมานะครับ
能力発動。完全防御。
ドライブチェック。
ทิกเกอร์ซะหน่อย
ヒールトリガー。
ฮิว หมดละ ไม่เป็นไร
パワープラス。
อ่า โอนพลังแบบโกส้นตีนนะ
ドライブチェック。
ข้างนี้ สองหนึ่ง ข้างนี้ สองสอง ครับ ถ้าคู่แข่งจะการก็ต้องขอสักสองใบขั้นต่ำ
ヴァンガードにアタックだ。
เลนหนึ่งวิ่งขอสองใบ อ่ะ อันนี้ให้ พี จี มา
能力発動。
แสดงว่าครั้งนี้จะ ครั้งนี้จะเข้า
完全防御。
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าคู่แข่งอยากรอดก็ต้องฮิวครับ เพราะว่าภาคนี้ไม่มีโอเวอร์นะ
ヴァンガードにアタック。
อ่ะสาดสดแม่งเลย ฮิวเหลือเท่าไหร่ วิแต่ฮิวมันเหลือเยอะว่ะ
ノーガード。被害甚大。ダメージチェック。
อ่ะ แต่ไม่มีนะ
いいファイトだったね。
โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ